KTY ร่วมกับหลิงหลงไทยแลนด์จัดงานประชุมประจำปีภายใต้หัวข้อ ปลดล็อกศักยภาพเพื่อการเติบโตอย่างไร้ขีดจำกัดกับ KTY ที่โรงแรม เดอะ บลูสกาย รีสอร์ท เขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ให้การสนับสนุนทาง KTY มาโดยตลอด ภายในงานมีการแนะนำยางรุ่นใหม่จากบริษัทหลิงหลงไทยแลนด์ และการสัมมนาจากทาง KTY แพ็คไว้ Top Speed เพื่อช่วยพัฒนาผู้ประกอบการให้ผ่านพ้นวิกฤตในยุคปัจจุบันไปด้วยกัน ซึ่ง KTY ได้เริ่มต้นทดลองทำจริง พร้อมกับคู่ค้าบางส่วน จนประสบความสำเร็จ จึงอยากถ่ายทอดนวัตกรรมไปสู่คู่ค้าอื่นๆ เพื่อพัฒนาและเติบโตไปด้วยกัน ตามแนวคิดเป็นมากกว่าคู่ค้า เพราะเราคือคู่คิด นอกจากคู่ค้าจะได้รับความรู้แล้ว ความสนุกเป็นสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยของ KTY กิจกรรม KTY Wonder Night มาในธีม Wonderland ร่วมรับประทานอาหาร เล่นเกม ฟังเพลงสนุกๆ จากวงดนตรี พร้อมกับมีกิจกรรมแจกรางวัลอย่างมากมาย การประกวดชุดแต่งกายแฟนซี มีทั้งเจ้าหญิง เจ้าชาย จัดเต็มหน้าผม เรียกได้ว่ามากันหมดดิสนีย์ไม่มีใครยอมใคร
ชัยโย ชัยโย ยกได้
และปิดท้ายด้วยการที่ทุกคนร่วมปาร์ตี้สนุกกันสุดเหวี่ยง อาการปวดกระดูกกระเดี่ยวก็พลันหายเป็นปลิดทิ้ง เพราะทุกคนต้องมาโชว์ลีลา ออกสเต็ปกันอย่างเต็มที่ ทิ้งทุกเรื่องราวที่ปวดหัวกับ KTY Party อยากพัฒนาความรู้ควบคู่ไปกับความสนุกสนาน ต้องที่ KTY เท่านั้น